เอาล่ะครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะผมอยู่กับผม PREWERTH นะครับวันนี้เราก็อยู่กับ map Escape the World Obby นั่นเองนะผมเป็น map แนว Obby ที่อุ้ยภาพสวยนะคือแบบภาพอย่างนี้คือผมว่ามันสวยนะทุกคนมันน่าจะเป็น map ที่ดี ดี map ดีแต่ผมกากเองนะ <laughs> น่าจะเป็น map obby ที่ดีที่สุดแล้วมั้งนะ เท่าที่ผมดูมานะเพราะว่ารู้สึกว่าไอ้ตรงนี้เนี่ย map นี้เนี่ยมันจะมีภาพที่สวยแล้วก็มีด่านที่ไม่ยากไม่ง่ายเกินไปถ้าด่านยากก็คือยากเลยถ้าด่านง่ายก็คือง่ายง่ายนะครับทุกคนประมาณนั้นนะ ก็อันนี้ก็จะเป็นแบบทดสอบแบบปฏิกิริยาได้ ทำไมเขาโดดลงไปวะ รอหน่อยนะเพื่อนรอประมาณนี้โอเคโดดลงไปอย่างนี้เว้ย เฮ้ยเอา เฮ้ยทำไมมันหลุดวะเมื่อกี้ทุกคนอ๋อของแต่ละคนมันมองไม่เห็นเหมือนมันมองไม่เหมือนกันเหรอหรือยังไงนะครับก็ เอาใครโดดลงมาวะเนี่ย <laughs> อย่านะอย่านะเพื่อนคือมันไปได้ทีละคนนะครับทุกคนนะเพื่อนให้ไปก่อนเลยมาเดี๋ยวโดดลงมาโอเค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 ครับทุกคนรอบนี้เหมือนผมจะมาได้นะรอบนี้เหมือนผมจะผ่านแล้วนะโอเคอันนี้ก็จะเป็นเดินตามเชือกเดินตามไม้ที่ พาดระหว่างสองฝั่งนะทุกคนก็ easy มากอันนี้ก็เป็นไม้ที่ใหญ่ๆมาหน่อยนะครับโอเคก็ตรงนี้ก็ easy ครับผมไม่ยากจนเกินไปเนาะอันนี้คือสะพานที่ต้องสุ่มเอานะว่าตรงไหนมันเป็นสะพานจริงนะโอเคผมรู้แล้วด้านซ้ายสุดแน่นอนครับของผมนะไม่รู้ว่าของคนอื่นจะเห็นเป็นแบบเดียวกันหรือเปล่านะครับโอ้ยอีกแล้ว ผมคิดว่าน่าจะเป็นสะพานขวาสุดนะตรงนี้นะเป็นไงคิดถูกนะครับทุกคนถือว่าอุ้ยเซลล์สมองได้พัฒนาขึ้นไปอีกแล้วนะครับ <laughs> โอเคเฮ้ยตรงนี้ก็จะเป็นแบบไต่หน้าผานะครับเป็นแบบ เป็นไต่ขึ้นที่สูงนะครับเป็นเดินตรงนี้ก็จะเป็นแบบทางลงมาอย่างนี้นะครับผมพูดอะไรวะเนี่ยเริ่มมึนกับตัวเองละตรงนี้ก็จะเป็นแบบเป็นเหมือนโชคขึ้นนะโอเคนะตรงนี้ก็จะเป็นแบบ save spawn point นะโอเคนะเราก็จะไปกันต่อเลยนะทุกคนตรงนี้เป็นสะพานเหมือนสะพานแบบพังๆนิดนึงนะก็มี spawn point อยู่ตรงนี้แล้วก็กระโดดไปอีก spawn point ก็ตรงนี้อีกโอ้ยมัน easy จังเลยวะมันเป็นเลเวลแรกๆนะทุกคนมันก็เลยโอ้ shit <laughs> เกือบแล้วนะมันเป็นเลเวลแรกๆเลยแบบ easy นิดนึงนะครับทุกคนเพราะว่าถ้าแรกๆเนี่ยมันยากเกินไปมันก็ไม่น่าเล่นเนาะประมาณนั้นเนาะเพราะ map เขาทำได้สวยแล้วก็มีแบบจินตนาการในการปีนป่ายได้ดีมากเลยนะโอเคอ้าว อ้าว โอ้ตรงนี้มันเป็นอย่างนี้นี่เองมันเป็นที่ขึ้นอย่างนี้เหรอน้องโอเคพี่ผ่านแล้วพี่รู้ติ๊กแล้วพี่รู้ติ๊กแล้วตรงนี้ก็จะเป็นทางซิกแซกนิดนึงนะครับนี่ก็จะเป็นทางแบบวงรีวงรีบอกเลยทำอะไรพี่ไม่ได้นะพี่นี่มันเซียน obby จริงๆนะทุกคนนะนี่ทางแบบนี้ก็ easy มากเลยนะทุกคนรู้สึกว่าแบบตอนนี้คือแบบไม่รู้ว่ามันต้องแบบมันมีเส้นชัยหรือเปล่านะผมไม่รู้นะแต่ผมจะพยายามเล่นให้มันได้ไกลที่สุดนะสำหรับคลิปนี้นะทุกคนโอเคหลบ The Matrix เฮ้ยอ้าวเฮ้ยโดนได้ยังอ้าวเฮ้ยเมื่อกี้ผมโดนได้ยังไงวะเป็นไปได้เป็นไปได้นะโอเค ตรงนี้เหยียบตรงนี้นะครับตรงนี้มันจะพาเราขึ้นไปข้างบนปึ๊บโอเคอย่างนี้โอเค easy มากครับทุกคนนี่เลยอุ้ยมาถึงตรงนี้แล้วก็รู้สึกว่ามันจะไม่ยากสักเท่าไหร่สำหรับผมนะโอเคผ่านไปน่าจะ map แรกแล้วนะต่อไปก็คือมันน่าจะเป็นแบบใต้ดินนะน่าจะใช่นะทุกคนเห็นมีลาวาข้างล่างด้วยนะโอเคอุ้ยยัง easy อยู่นะก็คือยังไม่ยากมากครับทุกคนอันนี้คืออะไรวะให้เราไปอย่างโอ้นี่ไงนี่ไงนะ มันจะเคลื่อนที่มาอย่างนี้แล้วก็กระโดดไปอึ๊บโอเคแล้วก็ไปโลดไปฝั่งนู้นเลยอ่ะทำไมมันมาจอดตรงนี้โอเคมาละมาละเฮ้ยเหมือนเราจะตกเลยวะไปใกล้ๆอีกดิไปใกล้ๆอีกนิดนึงโอเคมาไปกันต่ออันนี้คืออะไรหมูเฮ้ยคือตัวอะไรวะ <laughs> สัตว์เลี้ยงเหรอเฮ้ยมันมีสัตว์เลี้ยงด้วยนะทุกคนเฮ้ยนี่ไงสัตว์เลี้ยงมันใช้เพชรซื้อนะผมจะซื้ออะไรดีผมชอบหมานะแต่หมามันกากเกินไปนะทุกคนซื้อเป็นหมาป่าเลยแล้วกันโอเคนี่เป็นไงหมาป่าอู้น้องน่ารักครับทุกคนเดี๋ยวนะดู หน้าน้องดิน้องน่ารักนะโอเคมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปแล้วไปแล้วจะโอ้เชิดอ่ะไปที่ ไปได้ทีละแบบทีละแบบอย่างนี้ไปได้ทีละแบบช่องนะครับเพราะว่ามัน เร็วมากเลยนะลำแสงตัวนี้ที่ฉีดออกมานะโอเคตัวนี้ก็จะเป็นกระโดดปกติเนาะไม่มีอะไรนะครับตรงนี้โอ้ easy easy so easy โอเคตรงนี้ก็จะเป็นสะพานแขวนอีกแล้วนะครับทุกคนบอกเลยว่าสะพานพวกนี้ผมสำหรับผมมันคือ easy มากเลยนะเพราะว่าพี่ได้ฝึก parkour มาจากเกม Minecraft นะครับทุกคน ปีนขึ้นมาโอ้ตรงนี้ก็ easy สำหรับพี่เอาเชิดอ่ะ <laughs> โอ้ ไม่น่าโม้เลยครับทุกคนมันก็ easy แหละแต่ผมประมาทไปหน่อยนะโอเคฟึบฟึบหลบ The Matrix The Matrix โอเคถ้าไอ้แดงๆมันเคลื่อนที่ได้นี่คงยากน่าดูนะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นลาวาไหลขึ้นไหลตกลงมาจากข้างบนนะเป็นอะไรที่ easy มากตรงนี้นะครับกระโดดลงมาจะเอ๋เราจะไปยังไงวะเนี่ย นี่ไงนี่ไงโอ้ตรงนี้เลื่อนมานะครับโอเครูติกก็รูติกแล้วโอเคมาไปเลย let's go โอ้ยน้องน่ารักจังว่ามาแล้วจ้าอู้อันนี้เป็นแบบใต้ดินนะใต้พิภพนะโอ้นี่ไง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 ตรงนี้โอเคลงมาปึ๊บ save spawn point แล้วก็ขึ้นไปอีกนะผม <laughs> ลงแล้วก็ขึ้นลงแล้วก็ขึ้นนะปึ๊บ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 โอ้ยตรงแถวนี้ easy มากครับผมบอกเลยว่าแถวนี้แบบสำหรับผมคือ easy เพราะว่าผมค่อนข้างที่จะถนัดเลยนะแบบนี้นะ โอเคมา เลื่อนอีกแล้วเป็นไอ้บล็อกเลื่อนอีกแล้วนะครับทุกคน ข้างหน้าก็จะเป็นบล็อกเลื่อนตรงนู้นนะ โอเคเลื่อนไป ปึ๊บ ปึ๊บมา ใกล้พี่สิ ให้พี่เหยียบโอเคมาต่อไปต่อไปเป็นสะพานแขวนนะครับนี่เลยเป็นสะพานแขวนนะครับทุกคนคือใครเข้าดิสมาวะผมไม่ได้ออกดิสนะมันอาจจะมีเสียงนิดนึงนะทุกคนโอ้สะพานแขวนแบบตรงนี้ก็จะเป็นแบบลาวาตรงนี้เราต้องไปตรงนี้ปึ๊บปึ๊บไปตรงนี้ลงไปแล้วก็ขึ้นไปนะครับประมาณนั้นสำหรับผมว่า easy easy มา easy bro นะครับตรงนี้จะเป็นลาวาที่ไหลมาอุ้ย shit ทำไมมาโดนวะ <laughs> ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค นี่เลยตรงนี้ก็จะเป็นโอ้เชิดอะ ประมาทไปหน่อยครับตรงนี้ โอเคเราไม่ยอมแพ้ครับผม ไม่ยอมแพ้ เป้าหมายเราอีกแค่เอื้อม เอื้อมตรงไหนวะข้างล่างเพิ่งได้ 20% อยู่เลย นะครับอีกตั้งเยอะนะผมอีกตั้ง 80% ของ map นี้เลยนะก็อาจจะมีหลาย part หน่อยนะครับสำหรับ map นี้นะครับทุกคนเพราะว่า มันเยอะเหลือเกินนะก็เดี๋ยวต่อไปโอ้เป็นสะพานสุ่มอีกแล้วไม่ค่อยชอบเลยแฮะเพื่อตายเหมือนน้องมาป่าเราก็จะลงมาด้วยนะโอเคผ่านจึ๊บนี่เป็นบวกนะผมเป็นสะพานบวก เป็นพื้นบวกนะ ก็ easy เหมือนเดิมครับทุกคน นี่เลย บวกเหรอบวกพี่ก็ไม่หวั่นนะจ๊ะ นี่เลย เป็นบล็อกเลื่อนนะครับน้องหมาป่าเราก็มาด้วยนะเฮ้ยไปไวจังวะไม่ตก <laughs> ไม่ตกได้ยังไงฟึบฟึบลม dramatic เป็นไงการไต่แบบนี้ผมแบบ easy มากเลยนะ จึ๊บ จึ๊บจึ๊บอะจึ๊บ ไปอีก เป็นทางอะไรเอ่ยเฮ้ยเป็น map ใหม่แล้วทุกคนอู้ไวจังวะเป็น jungle ครับผมเป็น map ป่านะตอนนี้โอเคโอ้สดใสซะเหลือเกินนะครับนี่ไต่ขึ้นไปเลยจึ๊บ save spawn point เฮือ น้ำตรงนี้รุนแรงว่ะสงสัยเป็นน้ำแบบมีพิษมีอะไรแน่นอนเลยแต่ผมโดนทีเดียวตายเลยนะปึ๊บเป็นต้นไม้โอ้ยผมปีนบ่อยนะผมในไมน์คราฟผมปีนบ่อยมากเลยในต้นไอ้ต้นไม้เนี่ย easy มากเลยตรงนี้ปึ๊บเฮ้ย โอ้โหโดดไม่ถึง โอ้เชิดอ่ะโดดไม่ถึงเฮ้ยเป็นไรวะ ทำไมพี่โดดไม่ถึงวะ ปึ๊บปึ๊บโอเคผ่าน โอ้โหอีกละ ปึ๊บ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 โอเคผ่านสลุยนะครับเป็นต้นไม้ที่ตัดนะครับตรงนี้ ปึ๊บเกือบตกเกือบตก โอเค ตรงนี้เป็นบล็อกเลื่อนอีกแล้วครับทุกคนเป็นเห็ดนะ <laughs> เรียกว่าเห็ดได้ไหมเฮ้ยตอนนั้นผมเพิ่งเจอคนนะเนี่ยเฮ้ยเจอคนด้วยนะครับทุกคนนั่นไงนั่นเห็นไหมเห็นไหม แล้วก็อยู่แบบแมปใกล้ๆกับผมนะผมก็เพิ่งเริ่มเล่นนะก็อาจจะมีผู้เล่นใหม่อยู่นะเห็นไหมนั่นไง เจอแล้วผมเริ่มตามทันเขาแล้วนะ โอเคผมจะตามให้ทันเลยนะ เพราะว่าพี่นั้นมันโหดจริงนะผมตามแบบแป๊บๆเดียวก็ทันแล้วนะเดี๋ยวพี่จะโชว์ฝีมือการตามให้ดูนะ ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้เชิดเชิดเกือบตก ปึ๊บโอเค ตัวนี้ก็ easy ครับผม เห็ดนะครับผมไต่บนเห็ด <laughs> ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะแต่ผมเรียกว่าเห็ดนะครับ อันนี้คือก้อนหินนะครับที่จมน้ำ นะครับอันนี้ก็ความยากก็5ผมให้2นะเชิด อีกละ เชิดเหรอ โอเคมาเรามาดู shop กันดีกว่านะครับทุกคน พวกสปริงพวกนี้ก็ต้องใช้ Robux ซื้อแน่นอนเลย แต่ผมจะมาซื้ออันนี้ดีกว่านะครับทุกคนโอ้โหซื้อสัตว์เลี้ยงนะครับ ผมไปซื้อเป็นฉลามแล้วกันฉลามนี่ไงเป็น shark โอ้น้องน่ารักนะครับนี่เลยเป็นไงน่ารักไหมทุกคน โอเคมา ปึ๊บปึ๊บไต่ไต่ปึ๊บปึ๊บ แป๊บเดียวนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะตามเขาทันแล้วนะ ปึ๊บ ขึ้นไป เอาเป็น อ๋อซิกแซกซิกแซกซิซาร์นะ เป็น มันไม่ใช่เขาวงกตแต่มันคือทางซิกแซกเพื่อทำให้เราเสียเวลาในการ ตามเขานะ อันนี้ นะครับปึ๊บปึ๊บ โอ้ยทางนี้ easy มากครับผมทุกคน ตอนนี้ผมเห็นคนอยู่ตรงนั้น เฮ้ย oh shit อ่ะ ผมต้องตามให้ทันให้ได้ oh shit อีกละ oh shit กระโดด ลืมกระโดดครับทุกคน ผมต้องตามเขาให้ได้ ถ้าตามไม่ได้ไม่ใช่ผม นั่นไง โอ้ใกล้ๆเอง ใกล้ๆเองนะ ใกล้ๆเองนะ ผมต้องไปให้ถึง ฝันให้ไกลไปให้ถึง ปึ๊บ กระจึบมา สัตว์เลี้ยงใครมันอยู่แถวนี้เต็มเลยวะ ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บโอ้เชี่ยโอ้ต้นสุดท้ายพอดี ไม่นะ เราสามารถกระโดดข้ามไปได้โอ้เชี่ยอ่ะ ปึ๊บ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 โอ้เชี่ยอ่ะ อะปึ๊บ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 เสียงคีย์บอร์ดอัดดังนิดนึงนะทุกคน พอดีมันเป็น blue switch นะ <laughs> ทีแรกผมจะซื้อ brown switch เงียบๆแหละ แต่ ซื้อผิดนะ โอเค จึ๊บจึ๊บมา เฮ้ยตามทันแล้วยาฮู ยาฮูตามทันแล้วครับทุกคน ยังไง ตามหนึ่งโอ้ shit พาน้องฉลามว่ายน้ำนะเมื่อกี้ เอาใหม่เอาใหม่ นี่เลย มาผมตามทันแล้ว โอ้ ผมจะแซงให้ดู เฮ้ย มีคนจุดๆๆด้วย นี่ ผมจะแซงให้ดู ผมมาทีหลังนะ แต่ผมตามทันนะ go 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 เดี๋ยวพี่จะแซงน้องให้ดูนะ นี่เลย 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 เป็นไงพี่เร็วไหมน้อง เฮ้ยตรงกลาง โอ้โห ตรงกลางไม่ใช่เหรอ โอ้ ตรงนี้ก็ไม่ใช่ ตรงนี้นะครับ แน่นอน เฮ้ย ทางสายกลางก็ไม่ใช่เหรอ โอ้ย ตัวนี้มันโอ้โห รอตามไปอย่างเดียวเลยเหรอ มาตามพี่มาน้อง ตอนนี้พี่คือ แซงมาได้หลายคนแล้วนะ พี่น่าจะเป็น champion of the champion นะครับทุกคน ไม่อยากจะโม้เฮ้ยทำไมตรงนี้มันนิ่ง นี่ไง มาแล้ว มา โอ้เขายืนทำอะไรกันวะเขายืนคุยกันเหรอโอ้ ไม่เสียเลย เฮ้ย ผ่าน jungle แล้วเหรอมันง่ายจริงเลยอ่ะ mountain นะครับผมเป็นภูเขา โอเค โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาเล่น mountain ในคลิปหน้านะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับผม ขอบคุณครับ